ครับ
ถืกละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นพุ่นน่ะ
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเลย
โอ้โฮ
อือ
ป๊าด
เขาถืกสองงวดหมู่อาการก็ถืกนำกันสองคนเขาเลยเว้านอนนำกันสามคนแม่นบ่
ครับ
จ้าค่ะพระอาจารย์เพิ่น
โอ้ยเพิ่นนั่นตลอดเด้นี่
ว่า
สันบ่ถืกถืกเลขอันนี้ก็เลขแน่
ครับ
ถึกหมด
ถืกหมดตลอด
โอ้
ขี่รถคันใดมาแล้วท่วงออกเลยนี่
เอามือ
ครับ คุณแม่ครับ สวัสดีครับ <chuckles>
อ่าแม่หยังก่อจ้าชื่อเล่นแม่สุภาพ
แม่สุภาพภูวันค่ะบ่มีบ่บ่มีชื่อเล่นจ้ะ
บ่
จ้า
อ๋อ แม่สุภาพเนาะ
จ้า
จ้าแม่สุภาพเลย
บาดนี้อั่นฝันฝันว่าแม่หญิงมาบอกบอกเลข
ครับ
จ้ะ
บัดเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเบิ่งขาเด้อว่าซั่นบัดเดี๋ยวเบิ่งแล้วหยังตัวแดงจึ่งครึ่งอยู่
เออเดี๋ยวเบิ่งผู้ใดมาบอกแม่
แม่หญิงบ่รู้คือกันบ่เคยเห็น
บ่ฮู้คน
แม่นแต่ว่าแม่นผีรึมันคนแหล้วว่าผีนั่นล่ะ
อืม ครับ ผีมาบอกเหรอครับแม่?
แม่นอยู่ขานี่ขากางเกงเลาขาดแหมกางเกงยีนแหม
โอ้โห
ครับ
ผู้หญิงเข้าไป
จ้า เฒ่าบ่ทันเฒ่าปานใดเดะคันแม่นเลขสามตัวแม่ก็คิดว่าหนึ่งเจ็ดเก้าล่ะ
บัดนี้เขาเขียนใส่หน้าแข้งให้เลย
เออเขาเอาให้เบิ่งเลยอยู่หน้าแข้ง
หน้าแข้งผี
ของเรานี่แหม
โอ้หน้าแข้งเฮานี่
เออบัดนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งมาพี่อีกแม่ว่าซั่นเดี๋ยวมาอีกอยู่หน้าแข้งเลาเลยเดะ
อืม
เอ้ามันก็เลขตัวเดียวกันล่ะเอ้าเลาก็เลยว่าอื้อนี่ล่ะแม่เอาโลดว่าซั่นตัวนี้ล่ะว่าซั่นอย่าไปซื้อตัวอื่นเด้อว่าซั่นบัดนี้ก็เลยมานอนอยู่เรือนน้องไผ่นี่
ครับ
อืม
ก็ได้ตัวเดียวกัน
ตัวใดจ้า
เจ็ดเก้ากัน
โอ
มันเลยว่าบ่ซื้ออีกซื้อตัวเดียวนี่ล่ะว่าซั่น
้ เจ็ดเก้าเจ็ดหกเนาะ
แม่น
สามตัว หนึ่งเจ็ดเก้า เหรอครับแม่?
จ้าแม่ว่าสิเอาตัวนั้นล่ะหนึ่งนั่นล่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งนี่มาแต่ไสแม่
ก็สิว่าหนึ่งว่าติเขาแม่สิตีใส่นั่นมันมีอั่นคือจั่งเป็นเลขหนึ่งอยู่ข้างแม่ก็เลยตีใส่ซื่อๆดอกเว้าเรื่องได้ได้แต่เจ็ดเก้าตัวเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
จ้าบัดนี้อยู่ขาแม่
อือขาแล้วอยู่ขาแล้วก็ได้อีกแม่นบ่บัดนี้มานอนมื้อสิมาวัดนั่นเลยไปนอนนำลูกน้องไผ่
ครับ ครับ
น้องไผ่ก็เอ้าย่าว่าซั่นเอาตัวนี้ล่ะว่าซั่นลูกก็ฝันคือกันว่าซั่นเอ้ามันคือสิถืกกันแท้นางว่าซั่นดอก
อ๋อเพิ่นฝันจั่งใดผู้ลูกไป
มันฝันว่ายามมื้อเช้าคือกัน
อา
แม่หญิงมาบอกตีสี่
เอ้า
แม่หญิงมาบอกคือกัน
ค่ะ
แม่ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยแม่ก็เว้ากับแม่นั่นแม่ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยดอกจั่งใดมาบอกอีกมันก็ลุกขึ้นพร้อมกันมานอนก็พากันเฮ็ดมาเฮ็ดอิหยังอยู่วัดนี่ล่ะ
อืม
มันก็เลยว่าเขาเคยถูก
ครับ
เขาถูกละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นพู้นน่ะ
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเลย
โอ้โฮ
อือ
ป๊าด
เขาถืกสองงวดหมู่อาการก็ถืกนำกันสองคนเขาเลยเว้านอนนำกันสามคนแม่นบ่
ครับ
จ้าจ้า
เขาก็เลยแก้ความฝันอีกบัดนี้เอ้าคือตรงกันแท้นางก็เลยว่าจั่งซี้โอ้ยลูกบ่ซื้อดอกตัวอื่นลูกซื้อตัวเดียวน่ะย่ามันว่า
อืม
เอ้าเขาคือฝันคือกันแท้ว่า
บัดนี้ก็ เลขปู่อีกเนาะสี่ศูนย์บอกเพิ่นเพิ่นฝัน
จ้า แม่น
งวด งวดที่แล้วนี่ สาม ตัวเลยเหรอครับแม่?
จ้า
แปดสี่สามเลยเหรอครับ
แม่นนี่เลาฝันคิ้วหมดซุแนวแม่หั้นบ่
โอ้
โอ
แม่บ่ฝันปานนั้น
เป็นเป็นเลขพระเลขปู่
้เลขครูบา
เลขปู่อั่นเถาะซุมนั้นน่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ออกให้เนาะให้แม่เว้า
แม่นเลาบ่ออกจักเที่ย
โอ
ครับ
เลา
้
เป็น
บ่ออก
เลขปู่
เป็น เป็น เป็นลูกชายของคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะโอ้เพิ่นบวชโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
โอ้
โอ้ยมันสิบแล้วติ
แต่ว่าเลขเพิ่นนี่จะแม่นคือกันบ่ค่ะพระอาจารย์เพิ่น
โอ้ยเพิ่นนั่นตลอดเดะนี่
บ่
ซั้นบ่ถูกถูกเลขอันนี้ก็เลขฮานอยเลขอันนี้หยังแหน่
ครับ
ถูกหมด
ถูกหมดตลอด
โอ
ขี่รถคันใดมาแล้วท้วงออกเลยนี่
้
อ
เอามื้อมื้อนี้ขี่รถคันใดมาค่ะมื้อนี้
ืม
แม่บ่ได้ขี่ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ปู่แหม
ซุมื้อหลานมาแต่ขอนโนนสะอาดก็มาส่งมื้อวานแม่นบ่
ครับ
อืม
บัดนี้อีอันเอาผัวฝรั่งนั่นมันมาส่งก็ออกของเพิ่นแหม
โอ
ครับ
้
เอ้า
งวดนี้ ปู่ท่านให้ก็คือ สี่ศูนย์ ตัวเดียวเหรอครับแม่
จ้าจ้าตัวเดียวนั่นล่ะ
อืม
โอ้
บอก
สี่ศูนย์ ตัวเดียว มีเฉพาะสองตัวสามตัวไม่มีเหรอครับผม
บอก
มีไหมครับปู่ สามตัวมีไหมครับงวดนี้
เจ้าบอกเพิ่นแหน่
เอา
สามตัวตัวใดปู่
มันสิบ่หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์เท่านั้น
หกสี่
บ่หกสี่ศูนย์
เลย
ศูนย์
ก็เก้าตัวหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
โอ
หกเก้าตัวเดี้ยวกันหกเก้าอ่ะ
หกสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์เบอร์โทรคุณแม่เบอร์ใดคะ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
สามเก้า
สามเก้า
สามสาม
สามสาม
สิบอกเลขหาน้อย
คือจะถูกตลอดกับข้าวรายวันก็ถูก
อ๋อ
บอกดีดีเลย
อืม
คันผู้ใดจะถามกับข้าวรายวันโทรเอาได้เนาะแม่เนาะแม่สิถามไอ้ปู่เพิ่นให้
จ้า จ้า
ซึ่งเพิ่นก็บ่ออกกล้องเพราะเพิ่นเป็นพระเนาะ
แม่น
ครับ แต่คุณ
ค่ะ
ขอคุณแม่ออกแทนเนาะ คุณแม่เนาะ <laughs>
แต่คุณแม่จะออกแทนท่านบวชเนาะค่ะวันนี้คุณแม่ก็
เขาป้า
เดี๋ยว
ได้เลขนำเพิ่น
สายตาแม่
ให้แม่
มาเป็น
นี่
อั่น
ประจำ
เขามาตื้อกันอยู่
ให้แม่ได้นั่งแม่สิถามแม่ปู่อยู่สุโธอยู่
นั่ง นั่งแบบไหนครับแม่
อืม
นั่งสมาธิ
ลูกขอถามหน่อย นั่งสมาธิ
จ้า
แล้วทีนี้จะสื่อกับปู่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ได้จ้าจ้าซื้อตลอด
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นมาหาก็คือตลอด
คือ แบบปู่จะมาหาเลยใช่ไหมครับแม่
จ้ามาหาแล้วก็
อืม
มาหาอั่นอมรินทร์ลูกชายเพิ่นเนี่ยเนี่ยลูกชายอดีตของเพิ่นน่ะ
ครับผม อ
เพิ่นก็มาตลอดืเพิ่
ม
เพิ่นจะไม่นั่งเทียมบ่
นมานอน
อ๋อ แม่แม่เป็นเหมือนว่าเป็นร่างทรงอย่างนี้ใช่ไหมครับนางเทียม
แม่ ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งเทียมเทียม
นางเทียม
เทียมไม่นั่งเทียม
ซื่อๆ บ่ใช่ร่างทรงแม่บ่เอา
อ๋อไม่ใช่ร่างทรง
ใช่
อ๋อ อ๋อ
ซุมไปเล่นร่างทรงฟ้อนอันนั้นนี้แม่เอาบ่เอาแม่ถามเลย
คือแม่เทียมอย่างเดียว
จ้าคันเพิ่นมาเนี่ยมาเทียม
ไม่นั่งเทียมเขาเลย
เอาปู่
มาซูนมาซูนเลย
อย่างเดียว
งวดนี้ปู่มาหรือยังครับแม่ครับ
บ่แม่
มาแล้วเพิ่นมาเลาก็บ่บอกเลาว่าเลาเมื่อยเลาไปอั่น
อือ
บวงสรวงอยู่ธาตุพนม
โอ้แล้ว
ครับ
เลาบอกเลย
บ่บอกเลข
บ่บอกเลย
แล้วบ่บอก
อืม
อ๋อ
ปู่ปู่สุโธนี่บ่บอก
ไม่บอกใช่ไหมครับ
แต่ว่าคันปู่จอมปู่หลุบมาหานี่ออกโดยตรงเลยล่ะ
แม่นอีหลีล่ะ
ครับ
โอ้สู้มันบ่ค่อยบอกเลขตัว
คัน คันปู่
อ๋
อืมอีพ่อสุโธ
คันถามเลข
บ่ค่อยบอกเลข
อ
เลาบ่ออก
บ่ให้ซื้อเลขเลยซุมนี้
เพิ่นหนีแหม
ครับ
บอกเจ้าไปหาผู้จอมเจ้าก็บ่พากันไป
นี่ก็เป็นเหมือนกันของเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่
หนูบ่รู้จัก
ปู่จอมนี่ไปเอายามใดได้ตลอด
โอ
ปู่จอมนี่
้
จ้าอยู่ภูเวียงนี่ออก
แหละครับ
อยู่เจ้าไปเวียงผู้เวียง
เลยล่ะ
โอ้
แล้วก็เข้าไปเวียงเก่า
ก็ถ้า
บัดแม่ได้ไปถามไปงวดนี้
อืมแม่ได้ถามยัง
ยังเลยบ่ทันได้นั่นต้อง
ต้องผู้เคยเอาดิผู้บ่เคยเอาก็บ่ได้เดะ
ปูนใกล้ๆมือพุ่นเพิ่น
ใกล้ๆมื้อเพิ่นจั่งมาหาแม่แต่ว่าปู่สุโธแต่
มันใกล้แล้วนะครับแม่
โทรเอาโทรเอา
ว่าปู่สุโธเลาบ่บอก
ลูกสิโทรถามเอาเด้อ
จ้า
โทรสัมภาษณ์เอาคุณแม่สุภาพนะคะหรือบ่ เอฟ ซี โทรหาก่อนก็ได้
ผู้ที่ว่าที่เขาได้เบอร์กันดีๆเขาได้ย้อนลูกศิษย์เขาได้ย้อนบริวารเบิร์น
โอ
อ๋
ไอ้ตัวเพิ่นน่ะบ่ให้
้
อ
เบอร์
โอ
ครับ
บ่ให้ซื้อบ่ให้เฮ็ด
้ โอ้
คันเพิ่นสิให้เห็นนี่มันมันสิเป็นโตมาเลยเดะ
ถามผู้ถือมานี่เฮ็ดมาแล้วถือเลยเก็บเก็บตาย
ครับ
เพิ่นบ่ให้อั่นบัญหาบัญหยังเดะมันสิ
บ่เอานำเลย
ค่ะ
ลอยมาลอยมาให้เห็นตัวใดสิให้คือหยุด
อันที่เขาไป
เว้ากับ
ครับ
ทำงานตัวเขาว่าได้เบอร์ได้เบอร์ก็ได้ย้อนนำบริวารเบิ่นนี่น่ะว่ามัน
เพิ่นนั่น แม่เฮ็ดตลอด
อ
ได้ย้อนตัวเพิ่นดิ
ื
โทรมา
ม
ค่ะ
แม่ก็โทรมาหาเลานี่ล่ะให้เลาบอกคนแม่เว้าซื่อๆแม่นี่ใกล้บ่ได้วันเถาะซื้อ
ครับ
อืม
ก็บ่ได้คันซื้อก็ออกบ่ออกเลย
อืม ค่ะ
ก็แม่แม่จะซื้อไม่ได้
บ่
มีแต่บอกอย่างเดียว
แม่น
เอา
ใกล้บ่ได้เลยล่ะ
ตัว แต่ว่าตัวนี้น่าสนใจแดงจึ้งครึ่งอยู่หน้าแข้งนี่คือเจ็ดเก้าบ่แม่
แม่นเจ็ดเก้าตัวเดียว
อืม
อดลูกอดหลานเลยย่าเอ้
จ้าสาธุอืม
ย
โอ้แดงจึ้งครึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
แรงจริง
หรือว่า
จึ้งครึ่ง
ถ้าเอฟ ซี อยากจะได้อะไรนะ
กับข้าวรายวัน
อะไรจอมอะไรนะ
ปู่
ปู่
จอมอะไร
จอม
จอม
จ้า
โอ
ก็ลองทักหาคุณแม่ดูได้เนาะ
้
จ้าจ้า
บางเที่ยแม่ก็ได้เฮาก็ส่วนสิพ่อแม่เนาะเดี๋ยวสิโทรสัมภาษณ์เอา
ครับ เพิ่งจะได้เจอกันเนี่ยครับนานแล้วนะแม่เนาะ
อ่ะจ้า
สิโทรสัมภาษณ์เอาเด้อ
เอ้า ปีมื้อนั้นคือจั่งอั่นได้เจอกันอยู่ว่ะ
เจออยู่เป็นปีแล้วแม่
เจออยู่บัดแม่ก็หนีเด้แม่ก็
เป็นปีเนาะ
ทีละเที่ย
ย้ายเด้ ปีละเที่ยแหมพ่อคุณ
เออ
แม่ก็อันนั้นล่ะเนาะแม่ก็บ่ไปหาไปเล่นไสเนาะยามแลงๆแม่ก็นั่งสมาธิแล้วแม่ก็ซั้นอยากให้เพิ่นมาก็เราก็นั่งสมาธิเรียกเอาเพิ่นมาจั่งซี้
แม่ อืม
โอ
แหม้
ครับ
อืมอืมผู้ใดเป็นจั่งใด
เพิ่นสิมาในสมาธิ
อืม
ยามเพิ่นสิบอกบ่จ้า
แม่นอนนอนนั่งสมาธิแล้วเราไปนั่นแม่นแม่นคันคันเพิ่นสิบ่มาเพิ่นก็บอกแม่เลยจั่งซี้นะ
อื มอันนั้นแม่นเป๊ะเลย อืม ค่ะคือเลขปู่ก็จะเป็นสี่ศูนย์เลขคุณแม่จะเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้านะคะเลขปู่ก็สามตัวมีหกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
ครับ
ส่งสิมีหลักศูนย์เนาะงวดนี้มีแต่ผู้ฝันว่าศูนย์ศูนย์นะ
จ้า อืม
เอางวดนั้นก็เจ้าศูนย์ศูนย์มาให้ฮอดหม่อง
ก็ ใช่ไหมครับ
โอ้
โยมมีไผจะจักคนสามสี่ไป
อาจารย์ โอ
เออเลา
บ่มีไผ
เมื่อ
ก็
้
ที่ออกกันน่ะ
นั่นอยู่เดะ
ครับ
มันที่ออกยางเลยก็คือที่
ว่าแปดหนึ่งสี่เออบัด้นี้
โอ
ครับอ๋อก็เป็นแนวทางของแม่สุภาพเนาะ
สี่หนึ่งแปดจั่งซี้แกก็บ่เอาเนาะ
บ่มีไผเชื่อเลยบอกหนึ่ง
ครับผม
แม่น
ลองทักหาคุณ
หกหกหนึ่ง
บัดนี้เลขออกมาโอ๊ยฮ้องตายแล้วยายจ่อย
แม่ได้นะครับผมใครที่ชอบแนวทางปู่จอมนะครับเนาะแม่ปู่ปู่จอมนี่ถ้าเกิดเราไปขอนี่จะได้ตลอดเลยเหรอครับแม่
ได้จ้าได้เลยได้ตลอด
โอ
อันโค้งเจ้าไปวันพุธเด้อ
ปู่หล้วปู่จอม
ครับ
เขาสิมาแก้บนทุกวันพุธ
ใกล้ๆวันนี้คุณแม่ก็จะไปขออยู่ใช่ไหมครับผม
บ่เคยไป อยู่จังหวัดใดคะปู่
ขออยู่เรือนนี่แหล้วแม่บ่ไปเดะ
อ๋อ
แม่นั่งสมาธิเรียกเอาเลย
จังหวัดใด
ขอนแก่น
แม่ขออยู่ที่บ้านเราเลย
จ้า
โอ้
เอ้าเจ้าอยู่
ถามเลาไปยังนั่น
โอ้จะได้โทรมาหาคุณแม่นะครับนี่
อยู่หนองหานพี
เอา เอฟ ซีแคปหน้าจอไว้นะครับผมอันนี้เป็นความฝันของ
อยู่หนองหานก็ยังไปอุดร
ยังขอนแก่น
คุณแม่นะครับแล้วก็เลขของ
ไปอุดร
ปู่นะครับเนาะ
หนองบัวลำภู
เป็นศาลบ่ค่ะ
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิป
เป็นศาลใหญ่เดะ
ไง
หน้าครับสวัสดีครับ
โอ้